ซึ่งตอนนี้ในภาพรวมความเสียหายที่เกิดขึ้นตลอด 9 ปีที่ผ่านมานะคะ แน่นอนว่ายังคงติดอยู่ในความทรงจำของคนที่อยู่ในพื้นที่ค่ะ ช่วงบ้านฉันวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ไปดูว่าปีใหม่นี้พวกเขามีความหวังต่อการแก้ปัญหาความไม่สงบในพื้นที่อย่างไร ไปติดตามในช่วงบ้านฉันวันนี้ค่ะ
ปีนี้นับเป็นปีที่ 9 แล้วที่เกิดเหตุความไม่สงบขึ้นใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ คนในพื้นที่ต้องอาศัยอยู่ท่ามกลางความขัดแย้ง ความรุนแรง และวิถีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม แม้ระยะเวลาจะยาวนานไปเรื่อยๆ พวกเขายังมีความหวังว่าความรุนแรงจะลดลง
ผมคิดว่ามันจะดีขึ้นตามลำดับนะถ้าเรามองภาพนะ ก็ส่วนหนึ่งทุกคนทุกฝ่ายทางการศึกษาก็ช่วยดูทางการศึกษาส่วนของทาง ความมั่นคงเขาก็ดูความมั่นคงฝ่ายพัฒนาก็ดูความพัฒนาต่างคนก็ช่วยผมคิดว่า อนาคต คงจะ กลับมาสู่ปกติสุขในพื้นที่ทางภาคใต้
ที่ผ่านมาทั้งภาครัฐและประชาชนในพื้นที่พยายามมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาด้วยการเปิดเวทีแลกเปลี่ยนพูดคุยเพื่อหาทางออกและออกแบบกระบวนการสันติภาพที่พวกเขาอยากให้เกิด รวมถึงกลุ่มเยาวชนก็จัดกิจกรรมส่งเสริมความเข้าใจและเชื่อมั่นว่าสันติภาพยังจะเกิดขึ้นได้
คาดว่า ในปีนี้เนี่ยหรือไม่ก็ใกล้ๆนี้เนี่ยอาจจะเกิดสันติภาพขึ้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยอนาคตเราอาจจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ว่า หลายๆคนทุกคนก็ต้องช่วยกันผลักดันตรงนี้ให้มันเกิดสันติภาพขึ้นเพราะว่าระยะเวลานี้ก็ค่อนข้างที่จะยาวนานพอสมควรแล้ว ผมเองก็จัดกิจกรรมในส่วนของ สนับสนุนให้เกิดสันติภาพในพื้นที่ เช่นที่ผ่านมานะครับก็เป็นโครงการเกี่ยวกับเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ซึ่งจะให้คนในพื้นที่เนี่ยได้รับรู้ว่าประวัติศาสตร์เป็นยังไง แล้วก็เราจะขับเคลื่อนในอนาคตเป็นยังไง แล้วก็ ที่จะใกล้ถึงนี้นะครับก็เป็นการแข่งขันกีฬาระหว่างคณะ ซึ่ง คอนเซ็ปต์ก็เกี่ยวกับ peace เหมือนกันครับ We are going to peace.
กว่า 8 ปีกับความเป็นอยู่ที่เปลี่ยนแปลงไป แต่พวกเขายังมีความหวังเสมอว่าวันหนึ่งสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นนี้จะลดน้อยลงเรื่อยๆ และพวกเขาจะกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติอีกครั้ง นักข่าวพลเมือง มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา รายงาน